สวัสดีค่ะ พี่จอยนะคะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Lifestyle by Joy ก่อนอื่นอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้พี่จอยด้วยนะ กดกระดิ่งกิ้งๆนะคะ อีกแล้วนะคะกับการได้รับพัสดุ พัสดุที่พี่จอยสั่งก็คือ บอนสีนะคะ วันนี้ก็สั่งบอนสีมาจากกระบี่นะคะ จากจากกระบี่ เป็นบอนสีที่ อ่า หลายๆคนต้องการเนาะ แล้วก็จะเป็นต้นเบบีนะ เบบี แต่เรามาดูพร้อมๆกันดีกว่าว่าจะเป็น อ่า เบบีขนาดไหนอย่างไรหรือว่ามีกี่ใบเนาะ ทั้งหมดที่พี่จอยสั่งนะคะ เก็บเงินปลายทาง เก็บเงินปลายทางก็อยู่ที่ อ่า หนึ่งพันแปดสิบบาทนะคะ เดี๋ยวเรามาดูพร้อมๆกันดีกว่าเนาะ เอาเรามาดูพร้อมๆกันดีกว่านะคะ ดูว่าได้มากี่ต้นแล้วก็เป็นบอนอะไรบ้างนะคะ ไม่รู้ว่าน้องเขาเขียนมาหรือเปล่า บอกให้เขียนชื่อมาด้วย เพราะพี่จอยก็ลืมๆนะ แต่พี่จอยสั่งที่พี่จอยไม่มีนะ พี่จอยก็สั่งมาขายไปเนาะ เรามาดูนะคะว่าแพ็คมาอย่างดีไหม เราก็ต้องถ่ายวิดีโอไว้เป็นหลักฐานนะคะ เพื่อที่ อ่า ถ้าเกิดมัน เสียหายเขาก็จะเคลมให้เราเนาะ อ๋อ มาแล้วนะคะ นี่ค่ะ โอ้ย อันนี้น้องเขาบอกว่าเขาแถมมาให้นะคะ ไม่รู้จะรอดไหม เพราะว่า อ่า เหี่ยวมากเลยเนาะ เพราะว่าเดินทางไกลนะ จากกระบี่มาเลยทีเดียว เดี๋ยวเรามาดู อ่า พระนารายณ์นะคะ นี่พระนารายณ์ เดี๋ยวเราจะมาเปิดดูพร้อมๆกันเนาะ พระนารายณ์นะคะ แล้วก็ อันนี้อะไรเอ่ย กวนอูนะคะ กวนอู พระนารายณ์ กวนอู แล้วก็ นางไหมนะคะ นางไหม อืม แดงวัวค่ะ แดงวัว แล้วก็กวกโพทองนะคะ กวกโพทอง ก็กวนอูนะคะ กวนอู พี่จอยสั่งสองต้นเลย กวนอู เดี๋ยวเรามาดูพร้อมกันนะคะ อ่า เรามาดูกวนอูก่อน เป็นต้นเบบีจริงๆนะคะ เพื่อนๆจ๋า โอ้ย น่ารัก <laughs> นี่ค่ะ กวนอู ก็มาเลี้ยงอีกหลายวันนะ กว่าจะโตได้หนึ่งแล้ว กวนอู เรามาดู อ่า แดงวัวกันเนาะ หน้าตาจะเป็นอย่างไรนะคะ ตอนที่น้องเขา อ่า โพสต์มา ตอนที่น้องเขาโพสต์ขายนะคะ มาแล้วค่ะ นี่ค่ะแดงวัวนะคะ เพราะว่าน้องเขายังไม่กัดสีเนาะ นี่ค่ะ อ่า เรามาดูนางไหมกันบ้างนะ นางไหม โอ้ย ช้ำ นางไหม นี่ค่ะ นี่ นี่ นี่นางไหมนะคะ ใบเดียวค่ะ ใบเดียว โอ้ ช้ำ นางไหมค่ะ นางไหม ใบฉีกหมดเลยนะคะ นี่ค่ะ มาดูกวนอูนะคะ นี่ค่ะ กวนอู พระนารายณ์ นี่ค่ะ พระนารายณ์ แดงวัว นี่ค่ะ แดงวัวนางไหม กวนอูนะคะ แล้วก็พระนารายณ์ แดงวัวสองต้นนะคะสองต้น พระนารายณ์ นางไหม แล้วก็ กวนอูนะคะ สองต้นแบบนี้เลย หนึ่งพันแปดสิบบาทนะคะเพื่อนๆจ๋าพี่จอยก็ต้องเอามาเลี้ยงอีกนะคะ
ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่รับชมนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งกริ๊งๆ แล้วก็กดติดตามพี่จอยด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีจ้า